วันนี้จะ มาพูดคุยกันเรื่องปวดท้องเรื้อรังในเด็กนะครับซึ่ง ผู้ปกครองบางท่านที่ชมรายการอยู่เนี่ยก็อาจจะมีบุตรหลานที่กำลังเป็น ปัญหานี้อยู่ ปวดท้องเรื้อรังในเด็กเนี่ยมีสาเหตุมากมาย ซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่มีลูกปวดท้องเรื้อรังเนี่ยมักจะเข้าใจว่า เขาปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารโรคกรดไหลย้อนหรือโรคลำไส้อักเสบต่างๆนานา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ป่วยเด็กปวดท้องเรื้อรังส่วนใหญ่เนี่ย90%ปวดโดย ไม่มีสาเหตุจากโรคทางกายซึ่งทางการแพทย์เราจะเรียกว่าปวดท้องไร้สาเหตุทางกายนะครับ เราพบว่าเด็กที่ปวดท้องเรื้อรังไร้สาเหตุทางกายส่วนใหญ่เนี่ยมัก จะสัมพันธ์กับที่มีอารมณ์เครียด นะฮะซึ่งอาจจะเครียดจากสิ่งแวดล้อม ในบ้านหรือ เครียดจากการเรียนทีนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อปวดท้องไม่มีสาเหตุจากโรคทางกายแล้วทำไมเด็กถึงปวดท้องได้ นะครับ อันนี้ก็จะมีคำอธิบายง่ายๆว่า ทางเดินอาหารของคนเราเนี่ยกับสมองเนี่ยมีเส้นประสาทเชื่อมโยงกัน ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์เครียดเนี่ย วิตกกังวลเนี่ย มันก็ทำให้ ความรู้สึก มันก็ส่งผ่านมาทางเส้นประสาททำให้การทำงานของ ทางเดินอาหารเราเนี่ย มีการทำงานแบบไม่ปกติแปรปรวนนะครับ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กเหล่านี้ที่ปวดท้องเรื้อรังไม่มีสาเหตุทางกายมักจะปวดท้องได้ง่ายนะครับ ทีนี้ในการ ดูแลรักษาเด็กเหล่านี้เนี่ย อันดับแรกเลยนะฮะเราต้องอธิบายให้ผู้ปกครองกับทั้งตัวคนไข้เองเนี่ยเข้าใจว่า สิ่งที่เขาปวดเนี่ยไม่ได้เกิดจากโรคทางกายตามที่เขาเข้าใจนะครับเพื่อลดความวิตกกังวลต้องให้ความมั่นใจ ทั้งผู้ปกครองและเด็กว่าอาการปวดท้องเหล่านี้มันไม่อันตราย ในเด็กที่ปวดท้องเรื้อรังเนี่ยแล้วที่เกิดจากสาเหตุทางกายเนี่ยเขาจะไม่ได้มีแต่อาการปวดท้องอย่างเดียว เด็กเหล่านี้มักจะมีอาการร่วมต่างๆเช่นมีอาเจียนบ่อยๆเบื่ออาหาร น้ำหนักลด นะครับอุจจาระร่วงเรื้อรัง หรือมีอาการถ่ายยากท้องผูกเรื้อรัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพบว่าลูกเรามีการปวดท้องเรื้อรังร่วมกับอาการที่หมอพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ควรจะคิดถึงสาเหตุจากโรคทางกายละ แล้วก็ควรจะพามาพบแพทย์ เพื่อประเมินวินิจฉัยหาสาเหตุที่ถูกต้องต่อไปครับส่วนเรื่องการใช้ยาเนี่ย แพทย์จะใช้ยาอย่างจำกัดนะครับจะให้ยา เป็นครั้งคราวตามอาการเท่านั้นนะแต่ไม่ใช่เป็นยารักษาแบบระยะยาว หลักการรักษาคือการให้ความเข้าใจ ให้ความมั่นใจมากกว่านะฮะ